จะเป็นยังไงครับ ถ้านำสนามรบกว้างๆมาตีวงแคบ รบกันให้สนั่นแบบ 8v8 ซัดกันให้ตัวแตกกันไปข้างกับ Garena Delta Force จากเดิมๆที่มีโหมด Warfare และ Operation แต่ในอัปเดตนี้พบกับโหมดใหม่กับ Team Deathmatch จับผู้เล่นมาแบ่งเป็น 2 ฝั่ง ทีมไหน kill ครบ 100 ก่อนจะเป็นผู้ชนะทำให้ gameplay สั้นกระชับและเร้าใจมาก ดวลดิบปืนเดือด บางจังหวะบู๊สนั่นจอ แต่ในบางครั้งที่สกอร์ใกล้กัน ก็อาจต้องใช้การเนียนหลบ ลอบสอย กลยุทธ์การเคลื่อนที่ต้องมี เพราะทุกชีวิตสามารถตัดสินผลแพ้ชนะ เล่นไปลุ้นไปครับ และพบกับออเปอเรเตอร์หน้าใหม่ คุณลุงขอทาน แซลครับ คุณลุง Raptor แห่งสาย Recon ปลดล็อกฟรีบน Season Pass และมาพร้อมกับอุปกรณ์ใหม่ถึง 3 รายการ ตั้งแต่ skill กล้องสอดแนม เมื่อตรวจจับรอยเท้าและข้าวของที่ศัตรูเคยปฏิสัมพันธ์ เราสามารถกดใช้ skill นี้เพื่อระบุตำแหน่งของศัตรูคนดังกล่าวครับ และช่วยให้เราสามารถเดินตามไปเล่นงานง่าย ๆ หรือการใช้งานอีกรูปแบบหนึ่งก็คือ กดชี้เป้าไปที่ศัตรูในฉากได้เลยครับ เจ้ากล้องนี้มันก็จะบินไปเกาะ และระบุตำแหน่งของศัตรูคนนั้น และศัตรูรอบข้างทั้งหมด จุดจบสายซุ่มอย่างแท้จริง ส่วนชิ้นต่อมาก็คือโดรน สามารถส่งไปบินรอบๆ เพื่อ mark หัวศัตรูแบบยกแผง เรายังสามารถโยนระเบิด EMP ผ่านโดรนตัวนี้ รวมถึงใช้บินจู่โจมเพื่อสร้างความเสียหาย และชิ้นที่ 3 คือระเบิด EMP ไว้ดับอาวุธของพวกวัยรุ่นอุปกรณ์ ยังไม่หมดพบกับแผนที่ใหม่กับ Fault ที่มีความหลากหลายเป็นจุดเด่น เราจะได้พบกับฉากสู้ในอาคารแคบ หุบเขาสูง พื้นที่กว้าง รวมถึงการต่อสู้กลางเมืองใหญ่ เหมาะมากสำหรับการเคลื่อนพลและโฉบเฉี่ยวไปมาด้วย F-45A เครื่องบินเจ็ตความเร็วสูงที่เพิ่งเข้ามาใหม่ บินเล่นเฉยๆยังอินมาก เรายังสามารถใช้สนับสนุนเพื่อนจากเบื้องบน ยิงปกป้องเหนือน่านฟ้า เป็นยานพาหนะที่เข้ามาเพิ่มความเข้มของสงคราม และยกสเกลการต่อสู้ไปอีกขั้น เล่นมันจนลืมเวลา เผลอแป๊บเดียวก็ครบ 1 ปีแล้วครับ แบบนี้ต้องฉลองครบรอบปีแรกของ Garena Delta Force แจกหนักสูงสุด 3,900 Delta Ticket และ skin สุดเท่ เพียง login เกมต่อเนื่องและทำภารกิจง่ายๆ เกมก็แจกเลยครับ ตั้งแต่ 23 กันยาถึง 6 พฤศจิกายนนี้ และในวันที่ 26 กันยายนนี้เตรียมพบกับการ collaboration สุดพิเศษ Arknights X Delta Force กับ skin Operator Hackclaw X Witch Adele แหม่ของแจกหนักเกมอัปเดตใหญ่แผนที่ใหม่เอี่ยมแบบนี้ เล่นเลยในเกม Garena Delta Force ดาวน์โหลดฟรีวันนี้บน iOS Android และ PC ครับ